นี้ เนี่ยการแต่งรังเพลิงนะครับ เป็นจุดที่สำคัญบางคนก็ไปแต่งเยอะกันไปมันทำให้เวลายิงแล้วเนี่ย แถวๆไอ้ตัวส่วนที่เป็นทองเหลือง ของปลอกเนี่ยมันจะบวมนะครับเขาไปเจียข้างบนเนี่ยออกมากเกินไป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเจียประมาณไหนนะครับ คือไอ้ปัญหาตรงเนี้ยเวลาที่ลูกมันป้อนขึ้นไปอ่ะ มันจะเป็นมุมอย่างเงี้ยป่ะ ไอ้ปลายลูกอ่ะมันจะไปชนแล้วก็ค้ำอยู่ไอ้ตรงมุมเนี้ย ลูกบ้านเราถ้าเกิด เป็นกระสุน ที่เปลือกอ่อนๆจะชอบมีปัญหาไปชนแล้วก็ค้ำมันนี้แต่ถ้าเกิดเป็นลูกที่เปลือกแข็งๆก็เป็นพวกลูกก้าวที่เขาใช้วิธีคิมแบบโลคิมอ่ะ มันจะเป็นมนๆใช่ปะมันจะไม่ค่อยมาติดปัญหาแถวๆนี้แต่ บางล็อตปอกก็ติดนะถ้าเกิดมันมาบางนะครับเดี๋ยวจะดูว่าใช้วิธีการแต่งยังไงนะครับโดยใช้ไอ้ตัวเนี่ย ยางเขียวเนี่ยเป็นตัวแต่งนะครับอย่าไปแต่งเปลือกเอาเยอะนะครับช่วงนี้เอาแค่มันเหมือนว่าปั่นเงาให้แรกให้มันมนขึ้นแค่นั้นเองนะครับอย่าไปกินเนื้อมันเข้าไปถึงในรังเพลิงเพราะไอ้ตัวเนี้ยเป็นจุดที่หุ้มโคนปลอกกระสุนอยู่ถ้าเกิดเราแต่งเข้าไปเยอะเนี่ยตัวนี้มันไม่หุ้มมันจะบวมพอมันบวมเนี่ยเวลายิงปุ๊บ ไอ้ขอรังเนี่ยมันจะเกี่ยวไม่อยู่เพราะว่ามันบวมแล้วก็ดันขอรังออกไงนึกภาพออกใช่ไหมครับครับเดี๋ยวทำให้ดูนะแต่งไง คือ ตัวที่เราใช้ในการแต่ง ตัวยางเขียวนะครับหาซื้อได้ใน Lazada มันจะต้องเป็นปลายแบนๆเป็นหัวกระสุนแบบ นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปมันจะกินตรงปลายเริ่มออกมาแล้วนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่ จุดเนี้ย สองจุดเนี้ยเป็นจุดที่ขอหลังเข้าไปอยู่นะครับไอ้มุมเนี้ยมันตอนแรกมันจะเป็น step อยู่แล้วก็เจียให้มันเหมือนเป็นแนวระนาบเดียวกันนะครับไม่เป็น step พอบางทีนะลูกปลายที่มันชิ้นแบบฉีกมานะ ไอ้ส่วนย่นๆของปากมันเนี่ยชอบจะมาติดแถวๆนี้นะครับแล้วเราก็ปรับแต่งให้มันแบบ เป็นระนาบเดียวกันนะเป็นเนื้อเดียวกันพอเวลาลูกมันป้อนเข้าไปปุ๊บมันก็จะ ลุกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเกิดปลายมันเริ่มหมดแล้วก็ให้เปลี่ยนดอกใหม่หรือเก็บไว้ใช้งานอย่างอื่นนะครับ ใช้ปลายที่เป็นหัวกระสุนแบบนี้ มันจะเหลืออีกมุมนึง ที่เมื่อกี้เข้าไม่ถึงก็เลย แถวๆนี้
เมื่อวันก่อนซื้อโอลิงมาสามเส้น100
มา ที่มันจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็แต่งให้มันมนเนี่ย เวลาลูกที่มันเชิดขึ้นไปเนี่ยมันจะได้แบบ ไม่ไปติดนะประมาณนี้ครับ คืออย่าไปใช้พวก ลูกเจียที่มันเป็นเหมือนกระดาษทรายอย่างนี้นะ มันจะกินเข้าไปลึกแล้วมันทำให้ไอ้จุดเนี้ยไม่หุ้มโคนกระสุนนะครับมันทำให้เวลายิงแล้วโคนมันจะบวมนะครับ แล้วก็มีปัญหาว่า ขอล่างดึงไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่งบนประมาณนี้นะครับ ก็จุดเนี้ยก็ให้มันเป็น ระนาบเดียวกันนะครับเป็นเงามานะครับตรงนี้นะครับอย่าให้คมนะครับ ไอ้ตรงปากที่ช่องพัดปอกเข้าไปเนี่ยพยายามให้มันบนเอาไว้นะครับ บางทีลูกมันปลายที่มันบี้ๆมันจะเข้าไปเกี่ยวตรงนี้แหละนะครับ ส่วนข้างล่างไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับข้างล่างปล่อยไว้เหมือนเดิมนะครับ